สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียน ทำ วงใหญ่นี้ประมาณ เราจะแยกเป็นนะคะ ข้างล่างนี่หนึ่งวง ตรงกลางนี่หนึ่งวง ข้างบนนี่หนึ่งวงนะคะ ทั้งหมดมีสามวงนะคะ ให้นักเรียนดูให้ดีนะ วงแรกนี่เป็นวงกลมเลยนะคะ วงแรกนี่เป็นวงกลมเลย โดยนักเรียนทำอย่างนี้นะคะ วงแรกนักเรียนดูปลายเขามันใหญ่พอประมาณนักเรียนก็กะเอาว่านักเรียนอยากได้ปลายใหญ่แค่ไหนนะคะ ให้ทำเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวครูสาธิตให้ดู ดังนี้นะคะ โดยอันดับแรก นักเรียนก็เตรียมกระดาษมาอย่างนี้นะคะทำวงแรกก่อนนะคะ วงล่างสุดนะคะ พับครึ่งนะคะ พับกระดาษครึ่งหนึ่ง ตรงนี้สันทบ ตรงนี้สันทบ นักเรียนพับเข้าหากันนะคะ พับเข้าหากัน คราวนี้นักเรียนก็มาดูว่า ความกว้างของ ความกว้างของระบายนะคะ ข้างล่างนี่มันใหญ่พอประมาณนักเรียนก็ดูเอานักเรียนอยากได้ใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้คือส่วนล่างสุด ครูก็กะให้ว่าประมาณ แปดนิ้วนะคะ ประมาณ แปดนิ้วข้างล่างนะคะอ่าให้นักเรียนวัดมาอย่างนี้ ครูกะให้เลยจากจากตรงนี้ลงไปสี่นิ้วครึ่งนะคะสี่ครึ่งอันนี้คือวงแรกนะคะ วงแรกสี่ครึ่ง เราก็โค้งไปเลยนะคะ อันนี้สี่ครึ่ง สันทบนี่อย่างนี้นะคะ พับไปอย่างนี้ พับไปอย่างนี้ หรือนักเรียนจะไปเอาผ้ามาพับเลยก็ได้นะคะ ทีนี้จากนั้นนักเรียนวัดตรงนี้ไปแปดนิ้วนะคะแปดนิ้ว ความกว้างแปดนิ้วน่าจะโอเคอยู่นะคะ คือส่วนที่เรากำลังจะทำอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้น กรรไกร นี่นักเรียนก็ตัดเลยนะคะ ตัดพอดีเลย แล้วเวลานักเรียนไปวางผ้านักเรียนก็อาจจะ เผื่อเย็บเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้ก็ ตัดพอดีเลยแล้วนักเรียนไปตัดเผื่อเย็บเอาอีกนิดนึงนะคะ พับเล็กๆนะคะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ชิ้นแรกนะคะ พอเป็นวงกลมอย่างนี้เสร็จเราจะต้องวัดอันนี้ไว้ว่ามันกว้างเท่าไหร่นะคะ อ่าแปดนิ้วรวมทั้งพับด้วยเป็นแปดนิ้วครึ่งนะคะ อ่านักเรียนก็ตัดอันนี้แบ่งไว้ เตรียมไว้อ่าอันนี้คือเซตแรกนะคะเวลาเราไปวางเห็นไหมคะ เวลายืดออกตรงๆเขาก็จะเป็นพับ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 ย้อยๆลงไป ข้างล่างนะคะก็จะเป็นอันส่วนล่างนะคะนักเรียนก็ถ้ามันเป็นผ้านิ่มๆแล้วมันก็จะกลวยของมันเองนะคะมันก็จะกลวยลงไปเองนะคะเป็นชั้นๆของเขาเองเดี๋ยววางผ้าให้ดูแต่อันนี้เตรียมไว้ชิ้นที่หนึ่ง ชายนะคะทีนี้ความกว้างตรงนี้เราจะต้องมาทำชิ้นที่สองให้ความกว้างเท่าอันนี้นะคะ โดย อันนี้หนึ่งชิ้นนะคะโดยชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองนักเรียนก็ หากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ เอากึ่งกลางก่อนกึ่งกลางอยู่ตรงไหนอ่ากึ่งกลางอยู่ตรงนี้ นะคะ ขีดเส้นไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเวลานั้นครูพาวางผ้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หุ่นกันถึงจะมองภาพออกนะคะ ตอนนี้ทำ ทำตามไปก่อนทำใส่เศษผ้าลองดูก่อนนะคะ อ่าพอได้อย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้ก็เป็นกากบาทอย่างนี้นะคะกากบาทอย่างนี้ ขีดมาเลยตรงๆ ให้เขาตั้งฉากกันนะคะจากนั้นจุดนี้นะคะ จุดนี้ให้นักเรียนหาวงเวียนมาอันนึงถ้าไม่มีก็อะไรก็ได้ที่นักเรียนมีนะคะหรือเป็นสายวัดก็ได้นักเรียนก็เอาตรงกลางนี้วางตรงนี้นะคะเป็นรัศมี นักเรียนวาดมาเลยนะคะหกเซนนะคะมันจะกว้างหกเซนถ้าเกิดนักเรียนไม่มีนักเรียนเอาสายวัดวางหกเซนนะคะหมุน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 มารอบแรกนี้หกเซนนะคะ ตรงนี้เป็น A นะคะตรงนี้เป็น B นะคะ A กับ B นะคะอ่าดูดูให้ดีๆนะคะ A กับ B นะคะจากนั้นส่วนที่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่าขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็เอาจุดกึ่งกลางนี้ตรง B นะคะ ตรง B แล้วนักเรียนวัดจาก B มาถึงปลายนี้เลยนะคะไม่ใช่ตรง A นะจาก B มาถึงปลายนี้เลยเท่าไหร่ นักเรียนก็จับไว้แล้วนักเรียนก็หมุนไปอีกรอบหนึ่งเป็นลักษณะนี้นะคะจุดกึ่งกลางนี่จุดมาถึงตรงนี้นะคะครูก็จะค่อยๆแต้มไปนะคะ แต้มไป เดี๋ยวจับอันนี้ให้มันแน่นๆก่อน ครูก็จะแต้มไปนะคะอยู่ตรงนี้แต้มไป นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะแต้มไปแต้มไป แต้มไป มันอยู่ตรงนี้มันเบี้ยวหน่อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยว หมายแต้มไปอย่างนี้นะคะมันอยู่ตรงไหนนักเรียนก็ตรงนั้นนะคะ นี่มันก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นครึ่งวงกลมมาอีกอันหนึ่ง นี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะ จากนั้นตรงตรง เมื่อกี้นี้อ่า A เริ่มแรก A หกเซนนะคะจากนั้นนักเรียนเอา B แล้วมาตรงนี้อ่ามันได้สิบสองเซนนักเรียนก็หมุนไปหมุนไป อ่าเอานี้หนีดีกว่าเดี๋ยวนักเรียนจะทำยากเอาเอาสายวัด นะคะพอได้อย่างนี้ปั๊บนะคะ สิบสองเซนจากนั้นอ่าเราก็ย้ายกลับไปตรงที่ บี เอ แล้วก็วัดมาหาปลายนี้เท่าไหร่นะคะปลายนี้มันสิบแปดเซนนักเรียนก็แต้มมาอีกรอบหนึ่งสิบแปดเซนนะคะ สิบแปดเซน ก็มาทีละครึ่งวงกลมนะคะมาทางนี้นะคะ เอาเอาตรง A นี้เป็นจุดศูนย์กลางนะคะนักเรียนก็วัดมาจับอย่างนี้ก็ได้นะคะจับอย่างนี้ก็ได้ค่อยๆแต้มมา แต้มมา นี่ได้แล้วนะคะนี่ก็เป็นอีกวงหนึ่งนะคะ นักเรียนก็วาดตามมาเลยนะคะ อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ คราวนี้ นักเรียนก็ต้องย้ายจาก A มา B แล้วก็มาดูตรง B นี่มันกว้างแค่ไหนยี่สิบห้าเซนนักเรียนก็วัดไปเลย ยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนนะคะ อ่า ยี่สิบห้าเซน วัดมาเลยอีกครึ่งวงกลม นะคะมันก็จะเริ่มซ้อนๆกันมานะคะ นี่นะคะ นี่นักเรียนก็วาดไป มันก็จะเป็นม้วนก้นหอยนะคะ นี่ก็ได้อย่างนี้แล้วนะคะคราวนี้ตรงนี้นี่เราต้องการให้เขาใหญ่ขึ้น นะคะ นี่ อีอีลอนลอนเนี้ยนะคะเราต้องการให้เขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะมาเชื่อมกับอันนี้นะคะอันที่ใหญ่อันแรกนะคะก็นักเรียนก็ไปอีกรอบหนึ่งแล้วอันสุดท้ายนี่เอาใหญ่ นะคะ อันนี้มัน แปด แปดนิ้วครึ่งเราก็มาวางให้เขาเท่ากันเตรียมเขาไว้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอาไม้ มาก็จะเป็นรอบนี้คราวนี้มาที่ B แล้วก็หมุนมาก็เป็นรอบนี้ต่อไปก็เป็น A นะคะสลับ เอ บี นะคะ ตรงนี้เราก็หมุนไปนะคะค่อยๆหมุนไป ค่ะพอมาถึงตรงนี้แล้ว นักเรียนขีดเส้นต่อไปอีกหน่อยนึงเพื่อเราจะเพิ่มความกว้างอันนี้ออกไปนะคะ ฝั่งนี้ก็โค้งมาอย่างนี้นะคะดูดูดูนะคะค่อยๆทำ นี่พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะเห็นไหมคะเป็นอย่างนี้แล้วคราวนี้ ตรงนี้ วัดดูว่าเท่าไหร่ ตรงปลายนี้ที่เราเอาไปเอาชิ้นแรกมาวัดนะคะแปดครึ่งตรงนี้ก็แปดครึ่งแต่ว่าเราเอาครึ่งเดียวนะคะเราจะต้องค่อยๆใหญ่นะคะ เราจะต้องค่อยๆใหญ่ นะคะอันนี้สิบสองนะคะ มาถึงตรงกลางเลยสิบสี่นะคะตรงนี้นักเรียนก็วาดเรียวมาทางนี้ให้เขาค่อยๆใหญ่ขึ้นนะคะ เรียวมาทางนี้อ่าสิบสี่ มานะคะค่อยๆมา เห็นไหมคะมันก็จะขาดอยู่หน่อยนึงแล้วนักเรียนก็เอาอันบนเอาอันบนค่อยๆกวาดมือมา นี่เห็นไหมคะให้เขาเชื่อมกันข้างบนใหญ่แล้วค่อยๆวนลงมาเล็กอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ก็จะได้อันนี้นะคะอันนี้นะคะ วงนี้นะคะวงนี้ เดี๋ยวนะครูจะหมุนให้ เวลานักเรียนตัดผ้านักเรียนจะได้ตัดถูก นะคะนี่เราก็จะหมุนตรงนี้ไปเรามาหยุดอยู่ตรงนี้เราจะเริ่มตัดตรงนี้อันนี้เอาทิ้งเดี๋ยวเวลาตัดจะทำให้ดูนะคะก็จะวนมาตรงนี้นะคะ ทีนี้ในนี้เขาซ้อนกันพับๆเยอะๆแค่นี้มันไม่พอนักเรียนต้องไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ดูปริมาณในนั้นด้วยนะคะมันเราต้องจับให้เขาซ้อนๆกันนะคะ ทีนี้ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ อืม ใช้ผ้าเยอะหน่อยนะคะใครจะตัดชุดแบบนี้ต้องทำใจนะผ้าเยอะๆนะวัดแปดครึ่งแปดครึ่งไปเลยอันสุดท้ายนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะให้เขามาถึงนี่เลยนะคะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ ไอ้ตรงนี้คือเราจะไปรวมกับไอ้ที่เป็นดอกไม้นะคะ ไอ้นี่ก็จะมารวมกับอันที่เป็นวงกลมนะคะ นี่เราก็เอาหางของวงกลมมาใส่ตรงนี้นะคะ ประกอบกันนะคะ มันจะมีรอยต่อนะคะ นี่นักเรียนก็ต้องเอามาเชื่อมกันอย่างนี้นะคะ ถ้ามันใหญ่ไปนักเรียนก็ลดเข้ามาให้เขาเท่ากันนะคะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งมาชนกันนะคะ นี่แล้วเดี๋ยว ทั้งหมดนี้จะเป็นท่อนล่าง แล้วเราไปทำอันเล็กๆอีกอันหนึ่งสำหรับดอกไม้นะคะ อันเล็กๆสำหรับหลับดอกไม้นี่เห็นไหมคะ เราก็ทำเป็นก้นหอยเช่นกันนะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเวลาตัดอันนี้ต้องไปวางที่ผ้าแล้วก็ตัดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดให้ดู เอาตัวมันก่อน อันนี้คือชิ้นใหญ่ นะคะ คราวนี้อันชิ้นที่เป็นดอกไม้ ชิ้นที่เป็นดอกไม้นักเรียนก็เอากระดาษเล็กลงนะคะ กระดาษเล็กลง ถ้ามันไม่พอก็ต่อกระดาษเอา ค่ะก็ทำเหมือนเดิม แต่รัศมีเขาจะเล็กลงนะคะ เพราะว่าเราจะไปม้วนเป็นดอกไม้นะคะ ตรงนี้เมื่อกี้เราหกเซนใช่ไหม เราก็เอาแค่สามเซนนะคะ ไปทางนี้สามมาทางนี้สามนะคะ แล้วเราก็หมุนให้เขาเป็นวงกลมครึ่งวงกลมก่อนนะคะ อันเริ่มแรกนะคะ อันนี้คือดอกไม้นะ นี่พอได้อย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ A อันนี้ B เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็วัดจาก ปลาย B มาถึงปลายนี้เท่าไหร่ แล้วนักเรียนก็หมุนไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อจากปลายนี้นะคะ หมุนไป หมุนไปเขาก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครึ่งวงกลมนี้ มันก็จะมาเชื่อมกับอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมนี้นะคะ อันนี้วงแรกนะคะ A B จากนั้น เราก็จะต้องกลับมาที่ A แล้วเราก็วัดจาก A ไปถึง ตรงนี้เท่าไหร่ สิบ แล้วก็หมุนมาทีละน้อย นะคะ หมุนมาทีละน้อย ให้เข้ามาอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า ก็จะได้อีกครึ่งวงกลมนี้นะคะ อ่า พอจากนั้นได้อันนี้แล้ว สิบสอง นะคะ นักเรียนก็หมุนมา หมุนมา หมุนมา อันนี้ครูจะต้องลงทุนซื้อผ้ามาตัดให้นักเรียนชมนั่นเนี่ย จะต้องเอาผ้าสวยๆ จะทำโชว์หุ่นไว้ ตรงนี้นะคะหมุนมาหมุนมา สิบสองอยู่ตรงนี้มัวพูดมันเลยเคลื่อนอ่าสิบสองอยู่ตรงนี้นะคะใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเอาใหม่ A B มานี่นะคะแล้วก็จาก B มามาริมนี้โค้งไปนี้นะคะ คราวนี้จาก A มาริมนี้นะคะแล้วเราก็โค้งมานี้นะคะ คราวนี้จาก B มาริมนี้นะคะสิบห้านะคะจากริมนี้สิบห้า จาก B มาริมนี้นะคะ ไม่ใช่เออสิบห้าตรงนี้ตรงนี้เป็นรัศมีนะคะแล้วก็หมุนไป หมุนไปนะคะเมื่อกี้มันผิดมันเล็กลงเล็กลงครูก็เลยสงสัย นะคะเห็นไหมขนาดครูทำยังผิดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำค่อยๆคิดตามนะคะก็จะได้ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะได้ไปอีกครึ่งวงนะคะ อืมพอดีเห็นไหมคะก็จะไปทางนี้นะคะไปทางนี้อีกครึ่งวง นี่นะคะเรากำลังเตรียมจะทำดอกไม้นะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็ ก็มาจาก A นะคะคราวนี้ A ก็หมุนไปนะคะ เดี๋ยวนะ A อันนี้มาทางนี้มาคราวนี้ก็ A แล้วก็ B มานี้คราวนี้ก็กลับไปที่ A อยู่ตรงนี้นะคะหมุนไป ใช่ไหม กลับไปที่ B มากกว่า มันจะมันจะใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวทบทวนใหม่ A มา B มารอบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มา B มาตรงนี้ ก็มาเป็นรอบนี้คราวนี้กลับไปที่ A A ก็มาตรงนี้เป็นรอบนี้นะคะ A กลับมาตรงนี้อ่าเป็นรอบนี้ มันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้น A สี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้วมาตรงนี้คราวนี้มาที่ B B B มาตรงนี้แล้วก็หมุนมานะคะหมุนมา หมุนมามันเบี้ยวอ่าหมุนมามาตรงนี้นะคะ เส้นนี้หมุนมาทางนี้ มารอบนี้คราวนี้ ก็กลับไปที่ A A ก็หมุนไปนะคะหมุนไป เราก็หมุนไปอีกรอบหนึ่งกระดาษไม่พอแล้วก็ต่อนะคะ เพื่อที่เราจะไปม้วนดอกไม้นะคะ อันนี้เราก็จะตัดออกมาแล้วเราก็จะเดินลูดนิดนึงแล้วก็ม้วนดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยววางผ้าให้ดู อันนี้จะยากหน่อยนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำตามนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ยี่สิบนี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่อยู่ตรงนี้ มาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ได้อันนี้ทำไว้เยอะๆเลย แล้วเราต้องไปม้วนจนกว่าเราจะพอใจว่าดอกกุหลาบเราเอาจะเอาใหญ่แค่ไหนนะคะ นักเรียนก็ม้วนไปอีกรอบหนึ่ง ใครงงก็ดูทบทวนเยอะๆเอานะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวก็ต่อกระดาษไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เขาเหมือนกันสองข้าง อ่า ก็จะได้อันนี้ อันนี้คือดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนทำเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวไปวางผ้าหาผ้าเตรียมไว้เยอะๆนะ เอาเศษผ้าทำดูก่อนได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเอาของจริงลงนะคะ นี่นักเรียนก็หมุนมานะคะ หมุนมาให้เขาเป็นรอบอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็มาบรรจบกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดนะคะ อันนี้คือส่วนที่จะไปเป็นดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหมุนให้เขาแอบซ่อนตะเข็บของเขาตามนั้นแหละ ตรงปลายนี้อาจจะหายเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่เป็นดอกไม้ อันนี้คือส่วนที่จะไปเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ดอก อ่า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะพาตัดผ้าคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เอาเบื้องต้นวิธีหมุนอันนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมชิ้นที่หนึ่งวงกลมนะคะ แล้วผ่าแยกออกแล้วเอาปลายนี้มา เราทำม้วนก้นหอยเสร็จ ปลายนี้จะต้องมาเชื่อมกับปลายนี้ นะคะ เขาก็จะเชื่อมโยงกันนะคะ นะ เดี๋ยวเขาก็จะย้วยของเขาเอง เดี๋ยวเราก็ไปจับที่หุ่นนะคะ ส่วนที่ซับซ้อนเป็นชั้นๆอย่างนี้เราไปจับใส่กันเอานะคะ เราไปประดิษฐ์ประดอยเอานะคะ อ่า เดี๋ยวพาทำ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ